วิธีการปิดออน Messenger บน iOS ทำยังไง รับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการ การปิดการใช้งานหรือว่าปิดออนบน Messenger กันนะคะ ซึ่งวิธีการนี้จะเป็นของใครที่ใช้ระบบ iOS นะ อันดับแรกค่ะทุกคนให้เราเข้ามาที่ Messenger ของเราค่ะ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนซ้ายมือ ตัวนี้ค่ะ กดแตะไปหนึ่งทีปั๊บ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ฟันเฟืองมุมบนขวามือ และให้เราหาคำว่าสถานะกำลังใช้งาน ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งที ให้เรานะคะกดปิดตรงหัวข้อคำว่าแสดงเมื่อคุณกำลังใช้งานอยู่ กดปิดค่ะ และก็ยืนยันปิด เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่เราใช้งานบน Messenger หรือว่าเล่น Messenger อยู่นะคะ บุคคลอื่นๆก็จะไม่สามารถทราบได้เลยว่าเราเนี่ยกำลังใช้งานอยู่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ